Welcome to New York City จ้า ที่ 20 ติดตม.ค่ะ วิก็คือยังไม่ออกมาจากตม.แล้วตอนนี้เหลือเป็นผู้ชายคนเดียว สู้ๆนะ ไม่มีตั๋ว เขาก็เลยบอกว่าก็ยกเลิกเลย แล้วก็ไม่ต้องไป
I can't believe it's ending. Why did we fuck it up? So stupid.
แล้ววันนี้ค่ะดูสภาพดิ นับถอยหลังก่อนบิน แล้ววันนี้เราก็จะถ่ายให้เห็นไปเลยว่า จนเราไปเหยียบพื้นนิวยอร์กเอกสารก่อน เพราะว่ากำลังจะไปตรวจโควิด ไป ตรวจโควิดก่อนขั้นแรก ด้วยและแล้วเราก็ถึงที่ตรวจนะคะ อ้าว ไม่มีใครสนใจเลย
อืม
รอบนี้เราตรวจแบบ drive thru นะคะ
เขาเปลี่ยนกฎใหม่เป็นแบบว่าผลต้องใช้ภายในแบบเมื่อก่อนมันจะเป็น72ตอนนี้มันจะเป็นผลแบบ48ซึ่งก็เลยต้องแบบจ่ายแบบ แพงขึ้นกว่าเดิม 6,000
แพงมาก สุดๆ อ๋อเอาละค่ะ จะบินวันนี้ 2 ทุ่ม ตอนนี้กี่โมงคะ
เที่ยงแล้ว
<laughs> ก็คือ รับงานซ้อนไม่อยู่จริงนะจ๊ะ จัดกระเป๋าเสร็จ เดี๋ยวไปขึ้นหน้า แล้วก็ไปออกงาน แล้วก็กลับมาไปสนามบินเลย ลุยค่ะ เอาละค่ะ ออกงานก่อนจ้า เราก็คือดีใจกับทุกๆการสนับสนุนนะคะ จากสปอนเซอร์ทุกๆคนที่แบบเอางานมาให้น้องแนนทำนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานก่อนที่จะบินนะคะ แล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง และฉันต้องถึงสนามบิน5 โมง สู้ค่ะ เพราะว่าไปอเมริกามันใช้เงินเยอะ รอบเนี้ยพี่นัทไม่เลี้ยงแล้ว ค่าตรงค่าตั๋วค่ากินค่าอยู่ทุกอย่างคือแพงหมด ไหนจะค่าตรวจโควิดเมื่อเช้าก็ 6,000 แล้วเอาไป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  เดี๋ยวไปออกงานก่อนนะคะ
Like you used to do before it all went down. Give me this one night, hold me one last time, and kiss me.
กลับมาแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เจอคือ
ไฟไหม้สุด
ไม่มีใครพร้อม หน่วยเอกสารเตรียมไปค่ะ หน่วยพับค่ะ โอ้โห แล้วหมดเนี่ย จะยัดไปใส่ในกระเป๋าจิ๋วๆนี้ได้ยังไง แกแล้วตอนเนี้ยเหลือเวลาแค่ชั่วโมงเดียวกับอะไรที่ไม่พร้อม ข้างล่างวุ่นวายหนักมาก สิ่งที่เราจะต้องทำก่อนไปบินเลย คืออาบน้ำล้างตัวตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราได้อาบอีกทีนึงอ่ะ อีก 32 ชั่วโมงค่ะ น้องจิมิโก้เน่าแล้วนะ แล้วคืออะไรความซวยคืออยากจะเล่าให้ฟังมาก ว่าบินเมกาครั้งที่แล้วอ่ะก็เป็นปจด ครั้งเนี้ยก็เป็นปจด ขอล้างจิมิโกะก่อน เดี๋ยวว่ากัน เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวบินแล้วดีกว่าค่ะ เพราะต้องไปเตรียมตัวที่สนามบินน่ะ ก่อนล่วงหน้า 3-4 ชั่วโมงเลย ก่อนไปคือต้องขอเมาส์ก่อนว่า ตอนแรกที่แนนบอกว่านั่ง 32 ชั่วโมงใช่ไหมไอ้เมื่อยอะไม่เท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ยิ่งกว่าความเมื่อยก็คือผิวเราอะมันจะแห้งกร้านแบบหนักมาก มากกว่านั้นคือต้องรีบบำรุง ทานวิตามินคู่ใจก่อนนะคะ อย่างที่นายเคยบอกไปคือไปต่างประเทศทุกครั้งก็คือต้องพกไปด้วย ทริปเนี้ยเป็นทริปเร่งรีบ โห งานก็แน่น กิจกรรมก็แน่นนะคะแนนก็เลยพกวิตามินคู่ใจแนนมา อันนี้ต้องบอกว่าคู่ใจนะ เป็นรุ่นนี้นะ BRC Plus คือเรื่องของผิวโดยตรงเลยค่ะทุกคน ที่แนนเลือกทานวิตามินจาก NBL เป็นรุ่น BRC Plus นะคะ ก็เพราะว่าเขามีสารสกัดหลักที่ดีมากๆเลยทุกคน นางมีตัวแคนเบอรี่นะคะ มี rosehip แล้วก็มีบรอกโคลีที่สำคัญเลยนะคะ มี ascorbic acid นะคะ นั่นก็คือวิตามินซีนั่นเองค่ะทุกคน นอกจากเรื่องของผิวแล้วยังได้ภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันแล้วยังไม่เพียงพอ เรื่องอะไรอีกรู้ไหมทุกคน กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ช่วยในเรื่องนี้ด้วย คือผู้หญิงเป็นเยอะมากแล้วของแนนอะยิ่งแบบนั่งบนเครื่องบินอะมันจะแบบลุกเข้าห้องน้ำตามสะดวกสบายเหมือนเวลาอยู่บ้านมันไปได้แนนอะไว้ใจของเขามากๆ เพราะอะไรรู้ปะเขาผลิตที่ออสเตรเลีย ได้รับอย.ไทยแล้วก็อย.ออสเตรเลีย ฉันก็จัดมาเลยจ้ะ1กระปุก แล้วก็กินต่อเนื่องไปเลย ยังไม่พอคือใหม่ล่าสุดที่เขาออกมากูต้ามารีนคอลลาเจนไลโคปีนคอมเพล็กนั่นเองค่ะ นางก็คือเป็นตัวกูต้า boost ผิวใสขึ้นคูณ 2 เลย คือถ้าเกิดทานคู่กันก็คือยิ่งปัวยิ่งปัง up จริงๆ ทุกคนตัวกูต้านะคะ เขาจะไปช่วยลดเม็ดสีเมลานินนั่นเองค่ะ ก็คือสำคัญมากๆ แล้วไปอเมริกาของเรานั่นกลับมาคือตัวเมี่ยม ครั้งนี้ไม่จ้ะฉันจะไม่เมี่ยมอีกต่อไป เดี๋ยว boost ผิวก่อนนะคะ นี่เลย เป็นแบบนี้2สี2สไตล์น่ารักน่าคบหาสุดๆ และเห็นเม็ดใหญ่บิ๊กบึ้มแบบเนี้ยทานไม่ยากนะทุกคน เพราะเขาเป็นเม็ด softgel ก็คือแบบดูดซึมได้เลย 100% นะคะ มากไปกว่านั้นคือเป็นอะไรปะ softgel จากพืช คือปลอดภัยมาก สุดปัง
Remember me. Let's stay here in
เรื่องของผิวก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเราให้ NBL ช่วยดูแลค่ะ สวยเปล่งปลั่งแน่นอน ไปเถอะ จะตกเครื่องแล้ว น้องดู ไปส่งเขาไหมรอบนี้ โอเค ดุก ดุก โอเค เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้ว เกิดเรื่องแล้วค่ะทุกคน ก็คือไม่มีตั๋ว งงปะ ตอนนี้ก็คือ มาอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ เพื่อมาแบบรีอะไรสักอย่าง something กับ booking ตัวเอง งงมาก จะได้ไปปะเนี่ย สรุปนะคะ ไปมาคือได้นั่ง busy
บิซี่
เฉยเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะวิ อุปกรณ์ที่ฉันเตรียมมาเดี๋ยวฉันจะสอนแกใช้ทั้งหมด
อุปกรณ์ที่หล่อนเตรียมมานั่ง eco ก็ส่งต่อมาให้ฉันได้เลยเพราะว่าฉันนั่ง eco อยู่แล้วแน่นอน 100%
ไม่แต่ต้องเล่าก่อนคือด้วยความที่ของแนนแสลนแจนเนอะอยากจะนั่ง eco เสร็จไปไปมาคิดขึ้นได้ว่ามันน่าจะปวดหลังก็เลย
แกโลเลอ่ะ
ฉันเป็นสาวโลเลฉันก็เลยไป up เป็น business แต่เนี้ยมัน up ไม่ได้เขาก็เลยบอกให้
เออ
pay with wait ไว้ก่อนรอ
น้อยเพย์ไว้ไว้ เฮ้ย อ่านว่าอะไรอ่ะ
First เหรอ
อ่านว่าอะไร
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งแรกบินครั้งแรก ไม่แปลกใจที่ไม่รู้จัก
งงอ่ะไม่แล้วนั่นเสร็จทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นนะถ้าเกิดจะไม่เอา busy อ่ะ ก็ยกเลิกเลยแล้วก็ไม่ต้องไปฉันก็เลยฮะ
ส่งต่อมาให้กู ดุจัง
ล้อเล่นเขาไม่ได้บอกไงนะแต่เขาก็บอกว่าตั๋วก็จะไม่ได้ booking นี้มันก็จะโดนหายไปถ้าเกิดเราไม่เอาสุดท้ายก็เลยต้องเอาแล้วก็เลยต้อง up เข้าไปอีกแสนกว่าหน้ากูแหกไปเลยจ้าวันเนี้ยเอาดีๆก็ว่าหายตัวไปไหน ทำอะไรอ่ะซื้อใหม่เลยเหรอ ฮะ
5,900อย่างเงี้ย
มันก็ซื้อใหม่เลย ลืมเอาแท็บเล็ตมาก็คือซื้อใหม่เฉยงงมาก
งั้นจะไปใส่ซิมให้นู่นไปดูแผนที่
เอ๊ะดูแผนที่อีกเฮ้ยเอาดีๆคือดีกว่า AD Hat ครั้งที่แล้วที่นั่งไปมากเพราะว่าตรงนี้เขาจะมีผ้าห่มให้เลยและยังไม่เพียงพอนะคะตรงนี้ค่ะ เขามีน้ำดื่มให้เราหยิบได้เลยแบบเต็มที่ตามสบายแล้วก็มีแบบนี่ให้กดอยู่ตรงนี้ได้เลยเลือกเอา แล้วก็หน้าจออยู่ตรงนี้ อ่ะดี น้องชื่น say hello สิ say hello ชอบไหม
ชอบครับ
เชื่อไหมว่าฉันเปย์ผู้ชาย
โอ้วันเกิดน่ะ
โอ้ย
เลี้ยงวันเกิด
เปย์ผู้ชายอยากให้ผู้ชายนั่งดีๆเป็นไงคุณผู้ชายกินน้ำส้มเหรอคะ
น้ำส้มครับ
โอเค ทุกคนและฉันอายมาก ฉันก็พยายามเปิดกับขวดน้ำเนี้ยฉันทำเนี้ย เมื่อไหร่มันจะออกวะแม่งทำไงวะ เหลือบมาเห็นลูกศร ตัดที่ แค่นี้ได้แล้ว ไม่รู้เรื่อง ครั้งแรกที่ได้นั่งอะไรดูหรูหราหมาเห่าขนาดนี้ สุดๆจะกินไอ้พวกเนี้ยให้คุ้มเลยทุกคนเพราะว่าแนนอะเสียค่าไปเซ็ตที่ต้องจ่ายเพิ่มไปรวมกับค่าตั๋วแล้วว่า 130,000จะ 140,000 เจอแน่กินให้มันรีบ
Broken and kiss me like you used to do before it all went down. 'Cause when the moon is falling, our love will turn to nothing. So kiss me like
ไอเราก็งงมากกำลังนอนดูซีรีส์อยู่อยู่ดีมาสะกิดมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วในหัวคิดดีไม่ได้เลยอะ แบบชวนกูทำอะไรวะไม่เอานะเครื่องบินมันแคบ
โอ้ย คุณแม่ดูหนูอะเขาเอาของจาก Business Class มาให้ Economy กินหนอ อย่างน้อยฉันก็ได้ขนมกิน ขอบคุณนะคะคุณผู้หญิง
เย้เย่อาหารมาแล้วนะคะไม่หลับไม่นอนค่ะ เป็นแซลมอนนะคะแล้วก็เป็นสลัด ได้ขนมปังแบบร้อนๆ ดูซีรีส์ไปช่ำมงอย่างมากเดี๋ยวอีทอันนี้เสร็จปุ๊บจะนอนละ
Used to do before it all went down.
Get the moon is falling.
เสิร์ฟไม่หยุดนะคะ เมื่อกี้นึกว่าอาหารหลักไม่ใช่จ้ะ และนี่คือจาน main course ค่ะ และยังไม่หมด เดี๋ยวมีขนมด้วย
One last time, kiss me like you used to do before it
เปลี่ยนถ่ายเครื่องนะคะ เอาจริงว่า เดินจนหลง เดินจนงง สนามบินดูไบใหญ่มาก วิไหวไหม
ไหว สู้ตายค่ะ
แล้วอุปกรณ์ที่ให้ไปได้ใช้ปะ
อ๋อฟังนะเก็บลงกระเป๋าไปแล้วค่ะ ใช้ไม่เป็น
<laughs> เฉลยซื้อมาแพงนะ เอาดีๆ เดี๋ยวจะไปสอนวิธีวิใช้ดีกว่า มาแล้วนี่จริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยคืออุปกรณ์เสริมที่ซื้อมาจะใช้เอง แต่ว่าในเมื่อเราอ่ะได้อัปเกรดแล้ว เราก็เลยจะส่งต่อให้วิคู่นะคะ
เออหลังประกอบให้ฉันใช้เลยอ๋อต้องเป่าลมเหรอ
นี่ มันจะยากอะไรก็แค่หมดปอดเอง
มึง ฟังนะก็คือได้นอนจริงๆนะแต่ไปนอนที่โรงพยาบาลเพราะว่าหายใจเนี่ย หมดปอดพอดี
เอามันมาวางอยู่ตรงนี้เนี่ย ให้มันเท่าระดับตัวเนี้ย เวลานอนมันจะได้มีพื้นที่ขึ้น
เออ อ่าละโซ่ กว่าจะได้นอนอ่ะตายก่อน
นี่ไง
เฮ้ยแต่มันเหมือนจะใช้ได้เลยอ่ะ
มึงทำท่านี้
มึงคนจะคิดว่ากูตายปะ
มันหายใจได้รูนี้ เนี่ย แล้วมันก็จะนอนอยู่อย่างนี้เนี่ย
มึงน่ากลัวอยู่นะ
สบาย เนี่ยร้อนมาก ร้อนมาก
ร้อนจริงอีดอก แก้ขนาดเลยเหรอ
มันร้อนจริงๆ
สวยใสมั่นใจเหรอ
เพราะเราอยู่ดูไบ
เออดูไบทำอะไรก็ได้เออเอาเหอะ เหนื่อยละมึงผิวดีมากยังไงนะ
อะไร
มึงไปกินอะไรมามีตัวช่วยดีๆไหม
<laughs> นั่งเครื่องมาตั้งนาน ในเครื่องอะคือแบบว่ามันเป็นแอร์หมดทุกคน แล้วมันอบมันอ้าวด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง มันปะปนกันหลายหลากหลายอากาศ ก็กินสิ วิตามินน่ะ ของ NBL ค่ะ เลิศ
เพราะแบบว่าถ้าฉันกินฉันจะผิวดีเหมือนมันไหม
ผิวสวยจากภายใน สู่ภายนอก
สู่ภายนอกค่ะ
สู่ลูกด้วย สู่ลูกน้อย
เดี๋ยวแม่จะทำให้หนูผิวดีนะคะ
พอนั่ง business นะคะ หรือ first หรือ platinum อะไรอ่ะ ก็จะได้มาเป็นลายพิเศษ คนก็จะน้อยนะคะ ส่วนของวิ ต่อไปนู่น ก็คือรอนานเลย และแล้วเราก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ ทีนี้นั่งกันอีกยาวๆเลย ก็คือต่อเนื่องไป
15 ชั่วโมงไปนิวยอร์ก
15 จะถึงนิวยอร์กแล้ว อีกนิดเดียว อีกอึดใจเดียวเท่านั้น ไป นอนยาวๆ มาดูภายในของ Emirates วิ ให้ดีมาก โหเพิ่งเห็นนะเนี่ย เลิศมาก กระเป๋าก็คือดีเหอะบูการีมาอีกแล้วเสิร์ฟอีกแล้วค่ะ แต่รอบนี้หน้าอีสนะสีสันดูสดใสมาก เป็น feel เหมือนแบบไก่ยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของหวานนะคะ ก็เป็น พาย ช็อกโกแลตข้างใน นี่แล้วก็เบอร์รี่ต่างๆนะคะ easy easy
But before you go, let's stay here in this moment.
ว่านั่งแล้วนอนแล้วยืนแล้วอะไรแล้วนะคะ ก็ว่างมากๆ คือเบื่อสุดๆนะ ก็เลยแวะมาตรงนี้ คือเขาอะมีพื้นที่ให้มานั่งให้มายืดสายให้มาเดิน เป็น feel เล้า เนี่ยเป็นแบบนี้ เขาก็บอกว่าให้ตำลงไป
อ๋อ
กินเป็นม็อกเทลม็อกเทลก็คือแบบทำทุกอย่างเหมือนกับค็อกเทลแต่ว่าไม่ใส่แอลกอฮอล์อันนี้มันชื่อเมนูว่ามอจิโต้ใช่ป่ะก็คือ feeling มันจะเหมือนแบบมะนาวโซดา จริงๆเพราะเราไม่ได้ใส่วอดก้าลงไป
Thank you, thank you. นะสด
Cheers มาอีกมื้อแล้วค่ะ โอ้โห อันนี้คือเป็น breakfast นะคะ แต่จริงๆแล้วคือแบบมันต้องทานก่อนหน้าเนี้ย เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วแต่แนนไม่ได้ทาน เขาก็เลยเพิ่งมาเสิร์ฟ นี่ น่า eat สุดๆ อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะคะ ชอบตรงที่เขาเสิร์ฟออเดิร์ฟแล้วก็เสิร์ฟอาหารหลักด้วย ดูซีรีส์ สุดๆกุ้งตัวใหญ่มาก ปะแอะ อืม กุ้งใหญ่มาก อ่ะ
Goodbyes, but we won't go home just yet.
เมนูนี้นะคะก็คือเป็น เมนูก่อนลงเครื่องนะคะ เป็นข้าวสีเหลืองแล้วก็เป็นปลาแซลมอนค่ะทุกคนหน้าตามดูแบบแปลกๆหน่อยๆเดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน อืม อร่อยนะเค็มมากแต่ก็อร่อย อันนี้เป็นผักโขมนะคะส่วนข้าวก็แบบเหมือนแบบ ข้าวขมิ้นอะ อืม แต่จริงคือนอนน้อยมากเลยเนี่ยเพราะว่ากินทุกมื้อที่เขาจะมีเสิร์ฟ แบบนอนน้อยจริงๆแต่เรื่องของผิวก็คือยังดีอยู่นะเนี่ย หน้าสดคือสุดจริงๆ วิตามินเนี่ยมันมีส่วนสำคัญจริงนะทุกคน ไม่งั้นนะเราจะไม่สามารถทำอะไรอย่างเงี้ยได้เลย เลย นี่คือยังไม่ล้างหน้านะ และนี่ก็คือของหวานนะคะ กับวิวนี้ โอ้ยดีมาก จะบอกว่าเสิร์ฟเหมือนแบบ feel โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูข้างในกัน โอ้ เป็นช็อกโกแลต น่าอีสุดๆ ถึงแล้วเรียบร้อยค่ะ สนามบิน JFK นะคะ กลับมาเยือนอีกครั้งในรอบนี้ ห่างกันประมาณ 7 เดือน Welcome to New York City จ้า ใหญ่โตมโหฬารสุดๆ เอาให้มันงง ให้มันหลงกันไปเลย และแล้วเราก็รอดออกมาแล้วนะคะ มารอรับกระเป๋าค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือ พี่20ติดตม.ค่ะ เอาดิดิไม่หยิบอ่ะ เกือบครบแล้วเกือบครบแล้วอีกนิดนึงวุ่นวายแบบสุดวุ่นวายแบบสุดเหลือตัวกันอยู่2คนคือตอนเนี้ยวิกับคณาที่มาด้วยค่ะพี่ไอ้เพื่อนนิสเพื่อนพี่นัทอะค่ะ ก็คือยังไม่ออกมาจากตม.แล้วตอนเนี้ยพี่นัทอะก็ไปอยู่ตรงใกล้ๆหน้าประตูตม.เพื่อรอช่วยเหลือว่าแบบจะต้องช่วยอะไรพี่20ไหมแล้วตอนนี้เหลือไปผู้ชายคนเดียว สู้ๆนะ ครั้งที่แล้วอะฉันยกอย่างเงี้ยกับแม่มิวกี้จนมดลูกแทบไหลเลย เย้ แล้วเขาก็ออกมาแล้ว นี่ รอดพ้นแล้ว เป็นไงบ้าง ก็คือพี่ต่อเปลี่ยนชื่อมานะคะ เขาก็เลยสงสัย
ฝรั่งงงอีดอกฝรั่งไม่รู้ธรรมเนียมการเปลี่ยนชื่อเพื่อเสริมดวงเข้าใจปะ
เอางี้มดลูกฉันหลุดอีกแล้วแก พอฉันยกไอ้พวกนี้ไงขายของวิกับพี่คณาพอไม่รู้ว่าใบไหน
เขาถามกูว่ากูมากี่วันกูบอกกูมา20 วัน แล้วเขาถามว่าเอาเงินมาเท่าไหร่แล้วกูไปให้เขาดูว่ากูมีเงินแค่เนี้ยมึงว่าเขาให้กูผ่านไหม
ถามก่อนว่านั่งอีโคเป็นไง ขนมที่ฉันให้ไปได้ใช้ไหม
ขนมที่หล่อนให้มา มันเป็นประโยชน์กับฉันมากเชื่อปะ
ทำไม
ถ้าไม่ได้ขนมจากหล่อนนะฉันจะตายได้บนเครื่อง
น้ำอ่ะ
น้ำคือสิ่งที่จำเป็นที่สุด ในชีวิตอยู่ economy เราได้กินเอเวียงอ่ะคือที่สุดคนข้างๆมองนะว่าเอาเอเวียงมาจากไหน
พร้อม ออกเดินทางกันแล้วนะคะ 1 2 3 เย้ การนั่ง business class ครั้งนี้นะคะ ก็คือได้รถมารับ โอเค ก็คือปังมากนะจ๊ะ รู้สึกคุ้มละ หน้าปะทะลม1 องศา ทุกคนดีนะนั่นเอาเสื้อกันหนาวออกมาทัน และคือพี่นัทนะ ความมั่นของนางก็คือไม่ใส่ชุดกันหนาวจ้ะ โอเค
Welcome to New York. Welcome to New York.
1 องศา ตอนนี้
แล้วผ้าที่ฉันใส่อ่ะ เป็นซิล ฉันหนาวกว่าเดิม
ยิ่งเย็น สุดๆ เอาจริงนะ ถ้าเกิดไม่ได้บำรุงผิวมาอย่างดี กินวิตามินที่ดีนะ เจออากาศแบบนี้หนาวๆแบบนี้ มีตุยนะ เอาจริงผิวแตกแห้ง หยาบกร้านแน่นอนเลย สุดๆ
แก แล้วอเมริกา1 องศาหนาวขนาดนี้ผิวแกจะเป็นไงอ่ะ
ก็นี่ก็โชว์ไปสิ นี่ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยผิวไม่แห้งเลยอ่ะ
ผิวเด้งๆ หรือเราจะ กดโชว์
หรือว่าก็โชว์ไปเลยเพราะว่า นี่มันหนาวจริงนะไม่ใช่ลองพ่นควัน
นี่ไม่ได้ร้อนเลยนะ
พ่นควันออกมา
เห็นปะ
หนาวมาก
วิตามินดีก็บำรุงมาเรียบร้อยแล้วทำให้ผิวพร้อมรับกับ สิ่งที่ต้องเจออากาศมันแปรเปลี่ยนแบบรวดเร็วทันใจนะ เพราะว่าอยู่ไทยเกือบ 40 องศามานี่คือ 1 องศานะคะ
เออ
ตอนนี้มือแข็งแล้วเด้อ และเนี่ยก็คือรถที่มารับเรานะคะ เตรียมไปโรงแรม ถ้าเกิดคิดจะนั่งแบบมาต่างประเทศนะ ต้องให้เอมิเรตเขาไม่ได้จ้างนะ แต่ฉันก็อยากจะสนับสนุน ใครอยากมีผิวสวยนะคะ ก็ต้องวิตามิน NBL นะคะ DRC Plus กินคู่กับกูต้าก็จะได้ผิวสวยๆ เด้งๆ อย่างนี้เลยนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากมาอเมริกามาเลย จะบอกว่าดีมาก นั่งแบบวิมาก็ได้ และไงนั้นก็ฝากติดตาม EP ถัดไปนะคะกับ USA Season 2 นะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย